สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ฝนตกตั้งแต่ประมาณ สิบหกนาฬิกาชั่วโมง ชั่วโมงทำให้น้ำท่วม ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะเนี่ยกางร่มเดินออกมา เขามาทำที่ทำเอ่อท่อแล้วนะ แต่ทำไมน้ำยังท่วมนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ฝนก็ยังตกรินอยู่ตรงกลางน้ำท่วมตรงนั้น ตอนนั้นลึกตรงที่รถจอดที่เขาเอาอะไรกั้น มันก็ลึกอยู่รถเสีย กลางซอยค่ะ เมื่อกี้ท่วมเยอะนะคะ เป็นไรไหมคะ เป็นไรไหมคะเนี่ย ก็ค่อยๆลดลงไป รถข้างหน้า ข้างหน้ารถกระบะ รถเสียไหมคะนะ ไม่ไปอ่ะกลัว เข้าบ้านเขา มันเข้ามากลางซอยลึกอยู่ เดินเข้าห้องไม่ไม่ไปค่ะฝนก็ยังตกรินปล่อยๆอยู่นะคะ นี่ยังตกอยู่นะคะเนี่ย นี่ค่ะ ตกแรงทั้งลมทั้งฝน ประมาณนี้ค่ะ เมื่อกี้ตก เมื่อกี้ท่วมเยอะนะคะ เมื่อกี้ท่วมเยอะ อันนี้ลดลงแล้ว เมื่อกี้ท่วมเยอะ ตอนนี้ลดลง โอ้ย ค่อยๆลดลงแล้วค่ะ แต่ก็ยัง ยังมีน้ำขังอยู่นี่ค่ะ ท่อมันเต็ม ท่อไม่ระบายไม่ทันนี่ค่ะ ท่อระบายไม่ทัน ต้องรออีกค่ะ มันล้นท่อ เนี่ยฝนก็จะมาอีกนะคะ นี่มืดไหม ฝนยังลงไปปล่อยอยู่นะคะ นี่กลางร่ม นี่ค่ะ ตกอีก หน้าตึกแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ